ผ่านไปราว2 ชั่วโมง แควก เสียงเหมือนกิ่งไม้ใหญ่ถูกหักดังมาจากพงไพรเบื้องล่าง ตามมาด้วยเสียงฝีเท้าหนักๆที่เคลื่อนเข้ามาใกล้ แต่ไม่มีเงาใดๆปรากฏให้เห็น นี่แหละ ไอ้สมิง สัตว์ร้ายนั้นฉลาดเกินกว่าเสือธรรมดา มันไม่ได้พุ่งพรวดพราดเข้ามาทันที แต่เดินวนเป็นวงกลมรอบๆโป่ง เหมือนกำลังประเมินสถานการณ์ ครุฑเงี่ยหูฟังอย่างระมัดระวัง เขาแทบหยุดหายใจเพราะกลัวว่าเสียงลมหายใจจะไปรบกวนสมาธิ ทันใดนั้น เสียงแปลกประหลาดก็ดังขึ้น ไอ้ครุฑมึงอยู่ไหน เสียงนั้นทุ้มต่ำ แหบแห้ง เหมือนคนพูดไม่เป็นภาษา ฟังดูคล้ายเสียงของไอ้ดำที่ถูกบีบให้ผิดรูปไป แต่สิ่งที่ทำให้ครุฑต้องขนลุกชันคือคำพูด เสือสมิงกำลังใช้เสียงมนุษย์เรียกชื่อเขา ไอ้ครุฑไม่ตอบ เขายังคงนิ่งราวกับขอนไม้ แต่ยกปืนลูกซองขึ้นเล็งไปที่กิ่งไม้แห้งเบื้องล่างที่เสียงนั้นดังมาจาก แควก เสียงเหยียบกิ่งไม้ดังใกล้เข้ามาอีกนิด ครุฑมองลงไป แต่สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่เสือลายพาดกลอน แต่เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม ร่างของชายฉกรรจ์คนหนึ่งกำลังเดินสี่ขาคลานต่ำลงในความมืด